อ่ะคำถามค่ะ พี่เชอรี่เชิญค่ะ
ลุงพลไม่ได้เป็นนักการเมือง ไม่ได้เป็นร็อกสตาร์ รู้สึกยังไงคะกับการที่สื่อผลักดันให้เขาขึ้นมาสู่สายตาของประชาชน
ข่าวมันกูยังไม่อ่านเลย พอกูกูเลื่อนเลื่อนเห็นข่าวมันกูสะบัดไปเลยกูเกลียดชิบหายเลย กูเกลียดชิบหายเลยกูว่าคนไทยคนไทยกับนักข่าวช่องทีวีต่างๆแม่งบ้าบอก
กรรมการมีคำถามอีกไหมคะ เชิญค่ะพี่เชอรี่ค่ะ
คิดว่าถ้าสมมติว่ามีแคปซูลกาลเวลานะคะ แล้วเราต้องใส่นวัตกรรมอะไรก็ตามที่เป็นตัวแทนของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ลงไป เพื่อให้เด็กอีกร้อยปีข้างหน้ารู้จัก จะใส่อะไรลงไปคะหนึ่งอย่าง
สบู่ลีน่าจังเนี่ยล้างหีหีก็หอม หีหายเหม็น แต่เป็นสีชมพู ล้างควยควยก็เรืองแสง ล้างตูดตูดก็หายเหม็นเด้งดีด้วยหัวเย็ดทางตูดเอามัน